โอ้เราไม่ต้องไปร้านอาหารดังในห้างแล้วเราว่าสปมาที่นี่ก็ได้นะ คิดยังไงถึงมาเปิดร้านสเต็กแสดงว่าเคยเป็นเชฟมาก่อน ทุกคนวันนี้มาดามดะจะพามาบุกร้านสเต็กเฮาส์ค่ะร้านลับในยะลาค่ะร้านสเต็กที่อยู่ในซอยแต่ขายดีมากต้องตามมาดูค่ะ ร้านสเต็กเฮาส์แล้วที่นี่โอ้มีสเต็กมีข้าวสปาเกตตี้พิซซ่าโอ้มีพิซซ่าญี่ปุ่นด้วยสลัดอาหารทานเล่นนะคะยำยำไก่แซ่บนี่น่าจะอร่อยเขาดูรูปแล้วอร่อยมากเลย ข้าวจะมีข้าวยำไก่แซ่บไก่ซีดโอ้เราไม่ต้องไปร้านอาหารดังในห้างแล้วเราว่าสปมาที่นี่ก็ได้นะ ตอนนี้เรามาอยู่กับเจ้าของร้านนะคะแบฮันค่ะ
อะไรก้ม
โอ้แบฮันแนะนำตัวหน่อยค่ะ
อะไรก้มครับแบฮันครับผม
ร้านอยู่
อยู่แถวตะเบาะครับผมครับตรงข้ามหมู่บ้านวนารินครับ
ปาจุดอะไรซอยนี่เกนแบะขายดีมาก
เลซา อัลฮัมดุลิลละครับผม
แล้วนะแต่ว่าดูออเดอร์เยอะมากเลยช่วงนี้วันนี้ดูแลขนาดดูทุกคนขนาดฝนตกนะ
ครับ อัลฮัมดุลิลละวันนี้พอดีฝนตกด้วยวันนี้พอดีอัลฮัมดุลิลละ
โอ้ ร้านเปิดมากี่ปีแล้วคะ
ร้านเข้าปีที่3ครับผม
ปีที่3นะอะไรที่มัดใจลูกค้าเมนูอะไรเด็ดที่สุด
อืม ทุกตัวเลย
ทุกตัวเลย
ต้องลอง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 ฮะ
ต้องลอง คิดยังไงถึงมาเปิดร้านสเต็กแสดงว่าเคยเป็นเชฟมาก่อน
อ๋อไม่ฮะ
ความชอบ
<laughs> ความชอบครับผม
อ๋อความชอบ สังเกตเลยว่าขนาดอยู่ในซอยแต่รถข้างๆทางนี่ติดวันหนึ่งขายได้สูงสุดกี่ออเดอร์
มันแล้วแต่ละบอกไม่ได้แต่ก็พออยู่ได้นะเราทำแค่กันสองคนไงทำกันสองคนครับ
อันนี้คือแฟน
ครับผมใช่ครับ
สามีภรรยากันมาเปิดร้าน
ครับ
อันนี้เนื้อนี้ก็คือหมักเองก็คือสั่งมาเป็นเนื้อแท้แล้วก็มาหมักเองไม่ได้ซื้อเนื้อแบบเป็นแพ็คเหมือนบางร้านนะ
อ๋อ ครับผมนะฮะ
แต่ว่าของเขาอ่ะแบรนด์เนี่ยแบรนด์ก็คือทำเองเลยนะคะแต่ที่เด็ดๆก็คือเขาบอกว่า ไก่กรอบอะไรนะแบรนด์
สเต็กไก่กรอบ
สเต็กไก่กรอบคือแบบอร่อยมากมาแล้วก็ต้องชิมแล้วก็บอกเนื้อโอ้ น่ากินมากเลยต้องลอง นี่ทุกคนน้ำซอส สเต็กค่ะกวนเองนะไม่ใช่แกะซองแล้วมาใส่นะ เทคนิคเขาอยู่ตรงนี้นะมัดใจลูกค้า ความพิถีพิถันของเขามันอยู่ตรงนี้ นี่ทุกคนเสร็จแล้วสเต็กเนื้อนะคะ สปาเกตตี้ ขี้เมา สลัดทูน่า แล้วก็สเต็กไก่ ทีละคำเลย ทีละจานเลยทุกคน โอ้ อดรอไม่ไหวจริงๆ ฮัลโหล นุ่มมาก สปาเกตตี้ ขี้เมา เป็นรสชาติที่หามานานแล้ว เป็นรสชาติที่ต้องการมานานมากแล้วแบบนี้ กว่าจะเจอรสชาติที่ถูกใจไม่ใช่ง่าย ๆ นะ เพราะว่าเราเป็นคนที่กินยากอยู่แล้ว อันนี้จะเป็นสเต็กไก่ สุดท้าย ปิดด้วยสลัดทูน่า เขาปรุงซอสเองทุกอย่างเลยนะ ไปห้าง เดี๋ยวมาดามจะให้ฝากร้านนิดนึงว่าร้านแบร์ชื่อร้านอะไรอยู่ที่ไหน
ชื่อร้านฮาลาลสเต็กเฮาส์นะครับ อยู่ปากทาง ปากซอย ซอยเบญจรงค์นะฮะ ถ้ามาคือทางไปโรงแรมตองเก้า แต่ยังไม่ถึงทีนะฮะ เลยไฟแดงตือเบาะได้ประมาณ 200 เมตร สังเกตอยู่ฝั่งขวามือจะมีป้ายนิดๆ ป้ายเล็กๆอะฮะ
เปิดวันไหนบ้าง เปิดกี่โมง ปิดกี่โมง
เปิดทุกวันครับผม
ไม่มีวันหยุด
เปิดตั้งแต่ 3 โมงเย็นถึงประมาณ 3 ทุ่มครึ่งครับผม
ค่ะ ทุกคนถ้าเกิดจะให้มาดามดะห์ไปกินอะไรบอกมาดามดะห์มานะ บ๊ายบาย อย่าลืมมาอุดหนุนนะคะ ทุกคนและที่สำคัญคือทุกๆรายได้ที่ได้มาจากอาแบขายนะคะ สมทบทุน ร่วมสมทบทุนเด็กกำพร้ากาปงบาตักสายบุรี ถ้าเกิดว่าใครอยากมาทำบุญแล้วก็มากินของอร่อย ก็มาร่วมทำบุญแล้วก็มากินอาหารอร่อยกับมาดามดะห์กันค่ะ สเต็กเฮาส์ยะลา ตะเบาะจ้า